ลุยมันเข้าไปตราบที่ลมหายใจของเรายังมี
คลิปนี้ก็
สู้สู้มันเข้าไปสู้จนเฮือกสุดท้ายไม่ตายคงได้ดี ลุยลุยมันเข้าไปลุยมันเข้าไป
หนึ่งหลังครับ ไปหลังต่อไปกันเลยเรา
ตราบที่ลมหายใจของ ลุยลุยมันเข้าไปตราบที่ลมหายใจของเรายังมี สู้สู้มันเข้าไปสู้จนเฮือกสุดท้ายไม่ตายคงได้ดี
ตรงนี้แหละหลัง
มันเข้าไปเกิดมาเป็นคนไทยหัวใจต้องแน่
ไป ลงไปตรงนี้แหละเรา ครับ ผมทางหญ้าก่อนแป๊บนึง ชึบ อ่ะแต่ผมดักก่อนครับ ผมก็เอาหญ้าปกไว้แล้ว กันแดดด้วย นี่ ไปหลังต่อไป ชึบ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  หลังต่อไปผมก็จะไปตรงนู้นเลยครับ มุมนู้นเลยครับ นี่ครับหลังต่อไปผมเอาตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมดักให้ดูอีกหลังนึงก็พอแล้วครับเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันดีกว่าครับตอนเช้า ว่าเราจะได้ไหม ได้มากได้น้อยครับ รอติดตามชมตอนเช้าเลยครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายลุยนะครับ วันนี้เราก็มาเก็บกับดักกุ้งของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่าครับหมายใหม่ครับ นี่ครับหมายนี้ผมเพิ่งมาดักครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราไม่เอามากมายครับ ไปชมหลังต่อไปเลยครับ ไม่ค่อยเข้าครับ โอ้หอยตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ขนาดผมดักไว้ตามป่ายานะ วันนี้ไม่หมานยังไงเนาะ เดี๋ยววันหลังผมมาเก็บหอยดีกว่า โอ้ตัวใหญ่มาก ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ โอ้ย หากินก็อย่างนี้แหละครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันก็แล้วแต่วันนะครับ หลังต่อไปของเรา หลังนี้ก็เข้านิดเดียวโอ้ตาย สงสัยจะอดแล้ววันนี้ พอกินแล้วมั้งวันนี้ หมายนี้ผมก็ไม่เคยมาดักเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน สามหลังสุดท้ายอาจจะเข้าเยอะก็ได้ นี่ความคิดเราคิดไปก่อน คิดในทางที่ดีไว้ก่อน หรืออาจจะไม่เข้าแล้วเราก็แห้ว หลังต่อไป อยู่สามหลังครับอยู่ตรงนี้หลังหนึ่ง ตรงนู้นหลังหนึ่งตรงนู้นอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเก็บหลังไกลนู้นก่อนครับ แล้วค่อยกลับมาเก็บหลังนี้ แล้วก็หลังนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บให้หมดกันครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยว่าเราจะได้มากได้น้อย เหลืออีกสองหลัง ดักไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อครับ โอ้หลังนี้ถือว่าเยอะอยู่ครับหลังนี้ หลังนี้ถือว่าเยอะอยู่ ไปเหลืออีกหนึ่งหลัง หมดแล้วครับ ไม่ค่อยหมานครับวันนี้ หรือเหยื่อไม่โดนใจก็ไม่รู้ เพราะวันนี้ผมเอาลำผสม ปลาร้านะครับ แต่ไอ้วันที่ดัก ผมว่าลำกับกะปิ เข้าดีกว่าครับ ไปลองกันนะครับ ลำหัวอาหารปลาดุกกะปิครับ วันนี้ผมกะปิผมหมดพอดีผมเห็นปลาร้าผมเลยเอาปลาร้า ไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวผมเลยลองเอาลอง เอากะปิมาใส่ใหม่ครับ หมายนี้แหละครับเดี๋ยวเรามาซ้ำ เพราะว่าผมว่าลำกับปลาร้าแล้วก็ หัวอาหารปลาดุก ไม่เข้าไม่ดีเท่ากะปิครับ ลำกับกะปิ มีปลาร้า ก็ถือว่าพอได้กินนะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะครับ ไม่ค่อยเยอะครับ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะความคิดผมอะ เนี่ย ไป ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้ววันหลังผมจะมาใหม่นะครับหมายนี้ พอวันนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาลำกะปิ แล้วก็หัวอาหารปลาดุกครับ แดดกระส่อง เพราะว่า นี่ผมใช้ เป็นปลาร้า แล้วก็ หัวอาหารปลาดุก แล้วก็ลำครับ เดี๋ยวผมต้อง ใช้สูตรเดิมผมดีกว่าครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วครับ บาย สวัสดีครับ คอยรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ในการทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สวัสดีครับ